คำทำนายหมายเลข 55 หากภาพรวมความสัมพันธ์ตรงไปต่อนะคะ หากภาพรวมความสัมพันธ์ไม่ตรง ไม่ใช่คำทำนายของเรานะคะ เรามาดูในฝั่งของคุณกันก่อนนะคะ ฝั่งของคุณเป็นยังไง ฝั่งของคุณนะคะ มีพลังงานของการที่ คุณวางตัวดี คุณวางตัวเป็นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วมีเกณฑ์นะ ตัวของคุณมีเกณฑ์หาเงินได้ง่ายด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ พลังงานในฝั่งของคุณน่ะ มันเป็นในเรื่องของการที่มีความมั่นคงให้กับเขานะคะ แล้วก็วางตัวดีกับเขา ยังคงรู้สึกดีๆกับเขา แต่เราไม่ได้ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะคะ มีพลังงานของการคิดถึงเขานะคะ อยากที่จะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ หรือว่ามีความทรงจำดีๆเนี่ย หวนคืนกลับมาให้คุณได้ระลึกนึกถึงนะคะ แต่ตัวของคุณก็สองจิตสองใจนะ ไม่รู้ว่าควรจะยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้อะ บางวันคุณก็อยากจะคืนดีเขา แต่อีกบางวันคุณก็อยากจะอยู่แบบเฉยๆ ใช้ชีวิตของคุณไป คนเดียวสร้างเนื้อสร้างตัวไปคุณมีโมเมนต์นี้นะคะ แต่คุณก็จริงๆ คุณก็มั่นคงกับคนนี้แหละนะ แต่ว่ามันแล้วแต่วันน่ะ บางวันคุณก็อยากจะกลับไปในความสัมพันธ์นี้ บางวันคุณก็อยากที่จะนิ่งๆเฉยๆของคุณ สร้างเนื้อสร้างตัวของคุณไปอะไรอย่างเงี้ยทำธุรกิจสร้างอาณาจักรของคุณไปอะไรเงี้ย มองว่าคนที่มาเจอคลิปนี้มีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ หรือว่าทำอะไรด้วยตัวเอง หรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีมากๆนะคะ ที่สามารถสร้างอาณาจักรความมั่นคงเป็นปึกแผ่นของตัวเองอะจนอาจจะ ต้องเลือกในสองสิ่งอะว่าจะเลือกกลับไปหาคนรักเก่า หรือว่าจะเลือกสร้างอาณาจักรสร้างธุรกิจหรือว่าสร้างสิ่งที่มันมั่นคงยั่งยืนในชีวิตอะ คุณมีพลังงานของราชาเหรียญแล้วก็ จักรพรรดิกษัตริย์เลยนะ ก็คือคุณนะคือเป็นคนที่ต้องสร้างอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็มั่นคงเป็นปึกแผ่นจนบางทีอาจจะไม่ได้นึกถึงความรักอะนะคะ แต่ว่าคุณสร้างทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะได้มีครอบครัวที่ดี และเขาคนนี้แหละนะคะ คุณก็มองว่าเขาเป็นครอบครัวให้กับคุณได้นะคะ เป็นอะไรที่เป็นความอบอุ่นใจให้คุณได้ เป็นบริวารแวดล้อมที่ดีให้กับคุณได้นะคะ คุณก็อาจจะมีความสับสนว่าควรจะกลับไปในความสัมพันธ์นี้เพื่อมีครอบครัวหรือว่า อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณมีแล้วมองว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คุณมีความมั่นคงในตัวเองมากๆแม้ว่าบางวันน่ะคุณจะผีเข้าผีออก <laughs> แต่ว่าสิ่งสำคัญจาก Energy พลังงานของคุณอะเฮ้ย คุณเหมือนคนที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงาน แล้วก็การเงินความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ แล้วคุณก็ฝักใฝ่ไปในทางนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย คุณก็โอเคแหละ แต่ว่าคุณค่อนข้างนิ่ง ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ แล้วก็อาจจะหวั่นไหวกับเรื่องความรักบ้าง มีกลับวนมาในความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ มีคิดถึงเขาคนนี้บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขาละโอ้โห ฝั่งเขาทรมานมากกับอาการนี้ของคุณน่ะ เขาทรมานมากกับอาการนี้ของคุณที่คุณเป็น คุณทำให้เขารู้สึก อึนน่ะ รู้สึกงงว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตเนี้ย <laughs> กับชีวิตรักนี้อะไรเงี้ยค่ะเขารอคุณนานมาก แล้วเขาก็มีความทุกข์ทรมานใจในเรื่องของความรักนะคะ ด้วยความที่คุณมีจุดยืนของคุณมากๆอ่ะ แต่คนคนนี้เขารอคอยคุณ นะเขารอที่จะพูดคุยกับคุณตลอดเลย รอแล้วรอเล่า ถ้าคุณตอบช้า ตอบแชทช้าหรืออะไรเงี้ย เขาจะทรมานใจเลย พอทรมานใจก็เริ่มสับสนแล้วว่าเออจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ ความสัมพันธ์นี้เริ่มไม่มั่นใจ แต่ก็เลิกคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ เขาพยายามปรับตัวให้เข้ากับคุณนะ พยายามที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะปรับจูนความเข้าใจ พยายามที่จะปรับพลังงานให้มันเข้าถึงคุณ นะคะ เพราะว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นครอบครัวเขาเหมือนกันนะคะ เขาเนี่ยเป็นพลังงานของ10ถ้วย คุณเป็นพลังงานของ10เหรียญ เขาเนี่ยคืออยากจะมีคุณไปนานๆ คบคุณไปนานๆ ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรเลยอะไรเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ได้นะคนเนี้ย ขอให้มีความสุขอะไรเงี้ย แต่ตัวของคุณอะเป็นอะไรที่ อยากจะมีเงินอะอยากจะมีความมั่นคง คุณฝักใฝ่ไปในทางนั้น ถ้าจะมีครอบครัว คุณก็ต้องมีอะไรที่พร้อมอะไรเงี้ย คุณมองอย่างนั้นแล้วคุณก็สร้างตัวนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่ก็นับถือเลยนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเฮ้ยคุณก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆนะคะ อ่ะ ทีเนี้ยกับตัวเขาอ่ะเขาอาจจะแตกต่างจากคุณไง เขามองว่าความสุขอ่ะมันคือการใส่ใจ ความสุขอ่ะมันคือการที่จะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินอะแต่ว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยกัดก้อนเกลือก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือฝั่งเขา แต่ฝั่งคุณนะคือเฮ้ยเราต้องมีเงินเราต้องมีความมั่นคงก่อนนะ ครอบครัวเราถึงจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ใดๆก็ตามคุณและเขามีพลังงานของการที่ อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกัน อยากดองกันนะคะ พลังงานดีมากนะคะ แล้วระหว่างกันเป็นไงระหว่างกันคุณและเขาเนี่ยมีการค่อยๆศึกษากัน คุณและเขาอาจจะเป็นคนแรกเลยนะ ที่ทำให้กันและกันอะรู้สึกแบบเนี้ยเป็นคนแรก แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ค่อยๆรู้จักกันนะคะ อาจจะมีช่วงที่เงียบๆกันบ้าง ถ้าเงียบกันไปก็คิดถึงกัน แต่คนทั้งคู่เนี่ยขาดกันไม่ได้เลย ต้องการกันมากๆ มีความโหยหา มีพลังงานของพันธนาการ มีพันธนาการของการที่ยังไงก็ตัดไม่ขาด มีพลังงานของการที่ยังไงยังไงสองคนเนี้ยก็ต้องอยู่ด้วยกันน่ะ ต้องครอบครองกัน ต้องได้กันนะคะ และมีพลังงานของการที่วอนกันนะคะ อยากมีกันและกันในชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่อง 18 บวกดีด้วยทั้งคู่เลยนะคะ มาทีนี้เรามาดูกันว่า โอเค ไพ่ดีมากเลยอะแต่แค่ฝั่งเขาอาจจะทรมานที่รอคุณนานไปหน่อย ทีนี้เรามาดูที่ปัญหากัน การที่เขารอคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกทรมานใจไหม หรือว่าเขาจะ action ยังไงกับความทรมานเนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหายังไง กับการทรมานใจของเขาในที่รอคุณตอบข้อความคุณก็ไม่ตอบสักที รอเจอคุณก็ไม่เจอสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทรมานหน่วงๆนะคะ มีความทุกข์นะคะในความสัมพันธ์ทางฝั่งของเขา ขอดูหน่อยว่าเขาจะ action อะไร เขาจะอดทนรอหรือเขาจะอะไรยังไง มาดูสิกับความทรมานของเขา โอ้โห เรามองเลยคนนี้เขารักคุณมาก เขารักคุณมาก บอกเลย บอกอย่างนี้เลย เขารักคุณมากนะคะ เขาเนี่ยมีการวางแผนนะคะที่จะเดินทางมาหาคุณเลย แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำคืออะไรรู้ไหม ถ้าคุณไม่ตอบ เขาก็จะทัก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 ไปอย่างนั้นแหละ เขาจะทักจนมันหนักขวาหนักซ้าย เขาก็จะทักไป เขาจะเป็นฝ่ายทัก เขาจะเป็นฝ่ายพูด เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อสื่อสารนะคะ คืออยากคุยนะคะ จะจีบยังไงก็คือจะเดินทางเข้ามาจีบยังไงก็คือจะให้คุณรู้ให้ได้ว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะ แล้วก็จะเดินทางมาหาจะมาปกป้องจะมาคุ้มครองคุณไพ่ดีมากนะคะ คนคนนี้วางแผนที่จะมีคุณอยู่แล้วในชีวิตนะคะ จะเดินทางมาอย่างแน่นอนนะคะ จะมาหาเลยถ้ารอคุณนานนัก จะเดินทางมาหามี energy ของเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณกับเขาอยู่ไกลกันเขาจะเดินทางมาหาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเดินทางมาหาเลย วางแผนนะคะ ที่ยังไงยังไงคุณก็จะต้องดองกับเขา จะต้องเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ ยังไงก็มานะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ และต่อให้คนเนี้ยเขาจะมีคนคุยก็ตาม สมมติว่ารอคุณนานไปคุยกับคนอื่นยังไงก็ตามนะ ยังไงก็ตามเขาก็จะเลือกคุณนะคะ ยังไงก็จะคุณก็คือไข่ในหิน ยังไงก็จะต้องเป็นคุณนะคะ จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แม้จะลุ่มๆดอนๆไม่ว่ายังไงนะคะ อาจจะมีบ้างที่เขาอาจจะแบบเขาเรียกว่าเล่ๆเล่ๆไปเจ้าชู้ <laughs> ไปคุยกับคนอื่นบ้าง แต่ว่ามันเหมือนกับว่า ไม่ได้มีใครนะ ยังไงก็เธออะไรเงี้ยแต่ว่าเธอทำให้ฉันรอนาน ฉันก็จะไปคุยเล่นๆเฉยๆไปคุยเล่นๆเฉยๆแต่ถึงยังไงก็คือเธอนะอะไรเงี้ย นะคะแปลกดี <laughs> แต่พลังงานส่วนใหญ่อะคือบอกเลยว่าเขาชอบคุณแล้วก็รักคุณมากนะคะ ก็จะเดินทางมาหา นะคะ แล้วก็อาจจะตีมือใส่คุณทักคุณบ่อยหน่อย หนักขวาไปฝั่งเขาเลยนะคะ มาทีนี้เรามาดูกันว่า โอเค แล้วฝั่งของคุณเนี่ยที่ตอนเนี้ยโฟกัสแต่กับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงเนี่ยนะคุณจะประสบความสำเร็จไหมนะคะแล้ว มันจะดีต่อความสัมพันธ์ไหมกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะ บอกเลยถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณน่ะแลดูนิ่งนิ่งๆไปใส่เขานะแต่ว่ามันจะทำให้คู่ของคุณน่ะ อยู่ดีกินดี เช่น ต่อให้คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะสิ่งที่คุณทำตอนนี้จะประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการที่ไปโฟกัสที่หน้าที่การงานการเงินความมั่นคงนะคะแล้วก็ ถ้าวันใดที่คุณได้แต่งงานกับเขาอ่ะชีวิตครอบครัวของคุณจะสุขสบายมากบอกเลยมีกินมีใช้ตลอดอุดมสมบูรณ์เพราะว่าสิ่งที่คุณสร้างมานะคะบอกเลยว่าคุณไม่สูญเปล่าไม่เสียเวลาเปล่าอย่างแน่นอนนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะในทั้งเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงนะคะแล้วก็ความรักด้วยนะคะความรักนี้ของคุณเนี่ยจะชัดเจนมีเกณฑ์ได้จดทะเบียนสมรสนะคะถ้าใครเป็น คู่ต่างประเทศนะคะมี The World ขึ้นนะคะมี Chariot ขึ้นที่ต้องเดินทางมาแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งสองประเทศนะคะ จะ บอกเลยว่าดีดีมากๆแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณสองคนเจอกันคุณและเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่เป็นคู่บุญคู่พรหมลิขิตนะคะคู่บารมีมาเจอกันแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในสิ่งที่คุณทำอยู่มันเกื้อหนุนต่อคู่ของคุณนะคะยิ่งคุณมีความมั่นคงหรือว่ามีเงินมากเท่าไหร่แล้วดูเหมือนกับว่าชีวิตคู่สมรสการแต่งงานของคุณมันอยู่ดีกินดีอ่ะ มันหลับได้อย่างสบายใจ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็เตือนคนคลิปนี้เลยนะก็คือว่าคุณอะเหมือนทำงานเยอะอะแล้วพอแต่งงานไปแล้วอะมันจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนิดหน่อยให้คุณอะ นอนให้หลับนอนให้พอนะคะ 5-6 ชั่วโมง7ชั่วโมง8ชั่วโมงไปเลยนะคะ จะดีนะคะจะดีต่อคุณภาพการนอนของคุณซึ่งคนเราอ่ะพอมันประสบความสำเร็จในเรื่องงานเงินความมั่นคงแล้วอะเนาะความเป็นอยู่อะไรที่ดีแล้วอะ มันจะมีเรื่องสุขภาพมานิดหน่อยแต่ว่า เราอะมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณเพราะว่าคุณน่าจะมีเวลาในการพักผ่อนเยอะนะคะแล้วก็ แบ่งเวลาไปออกกำลังกายนะคะจะดีมาก คุณจะอยู่อย่างโหโหชีวิตคือ the world เลยอะมัน perfect ขอใช้คำว่า perfect เลยสิ่งที่คุณสร้างไว้ไม่สูญเปล่าประสบความสำเร็จแล้วก็ดีต่อความรักอย่างแน่นอนนะคะอุ๊ยมัน perfect มากคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มันดีมากคนหมายเลข55คำทำนาย55เนาะ คุณ10เหรียญนะคุณหาเงินเก่ง เขา10ถ้วย คือเขาอะเป็นคนที่ความรักมาก่อน ไม่จำเป็นที่จะต้องร่ำรวยอะไรก็ได้ แต่คือความรักไง กลายเป็นว่าคุณและเขามาเจอกันมันแมทช์กันพอดีมันสมบูรณ์แบบนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะยิ่งดีบอกเลย มันพอดีมากนะคะ ดีจนไม่รู้จะถามอะไรเลยอะไม่รู้จะถามอะไรแล้ว <laughs> มันดีมากเราก็ไม่อยากจะถามอะไรที่มันเป็นปัญหานะ เพราะว่าปัญหามันอยู่ฝั่งเขาไง <laughs> ปัญหามันอยู่ฝั่งเขานะคะ ก็คือเขารอคุณนานเกินไปกับการที่คุณจะตอบข้อความยังไง ก็ลองไปตอบเขาดูนะคะทีนี้เรามาให้พี่ไพ่นางฟ้าพูดกัน มาแนะนำกันว่าความสัมพันธ์นี้ควรจะอะไรยังไงเนาะมาโอเค พอเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมฝั่งของเขาถึงทรมานนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่า จากหน้าไพ่เธออันนี้เป็นพลังงานฝั่งเธอเลยที่แบบ ใช้คำว่ายังไงดี จริงๆแล้วเร็วๆเนี้ย คุณและเขามีเกณฑ์จะได้เจอกันนะคะ แต่ดูเหมือนคุณไปโฟกัสที่การงานการเงินมากๆ แล้วคุณน่าจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือนนะคะ คุณน่าจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดว่ามีคนใหม่เข้ามาเหมือนครั้งเนี้ยเขามาลองใจคุณนะจักรวาลลองใจคุณเขาจะส่งคนใหม่เข้ามาทางคุณนะคะ แล้วก็จะมีการแยกกันก่อนนะคะจักรวาลจับแยกก่อน ที่จับแยกเพราะอะไร เพราะว่าเป็นฝั่งของคุณเป็นฝั่งของคุณเองที่จะมีคนใหม่เข้ามาเร็วๆนี้ ที่มันจะทำให้ฝั่งของเขาทรมานใจนะคะ อันเนี้ยเป็นโจทย์ยากของคุณแล้วล่ะว่าคุณจะต้องเลือกใครอ่ะแต่คุณก็รักเขานะจริงๆแล้วอ่ะอย่างนี้แหละเวลาที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงอ่ะมันจะมีช้อยเข้ามาในชีวิตทีนี้เนี่ยจักรวาลจับแยกเลยถ้าเกิดว่าคุณแอบไปปันใจอันนี้เรามาระวังนะคะไพ่บอกว่ากับความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลเลยมันปลอดภัยที่จะรักเลยแหละนะคะแล้วก็คุณกับเขาโอเคแหละมันอาจจะมีความแตกต่างเพราะว่าเขาอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะการเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกันความไม่เข้าใจกันบางอย่างแต่ว่าคุณอะไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้อง open mind อะว่าบางทีเนื้อคู่คนนี้ของคุณอะเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแต่กลายเป็นว่าทางฝั่งของคุณเองอะกลับมองสิ่งนี้เป็นความแตกต่างแล้วก็ไปเลือกคนใหม่เข้ามาในชีวิตนะสินะคะแต่คือเราไม่ได้เบลมคุณนะคะเราไม่ได้เบลมคุณเราไม่ได้ว่าคุณ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ก็ต้องย้ำชัดกับคุณตรงนี้ไว้ว่า สิ่งที่มันเข้ามาเป็น new love ของคุณเนี่ย มันคืออะไรรู้ปะมันคือบททดสอบไงของจักรวาลเขาจะจับแยกคุณกับคนนี้ก่อน มีเกณฑ์ถ้าคุณนัดหมายว่าจะเจอเขาอะอยู่ดีๆ คุณเลื่อนอะไรเงี้ย โอ้ ทั้งๆที่คุณและเขานี่คู่กันนะ แต่ว่าคุณเลื่อน เพราะว่ามีคนใหม่เข้ามาทางฝั่งของคุณนี่แหละ <laughs> เฮ้ยเราอยากรู้อะว่า คุณจะเลือกใครคนใหม่หรือคนเก่า คนใหม่หรือคนนี้อะถ้าเป็นคนนี้ให้เป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นคนนี้ แต่ถ้าคุณจะไปเลือกคนใหม่อะอ้าวพี่ไพ่เล่าสิ โอ้ยบอกเลยเธอ เวลาที่เธออะประสบความสำเร็จในชีวิตเธอเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยลูกดวง เธอแบบว่า เธอประสบความสำเร็จแล้วเธออีโก้ขึ้นมาเลย เธอนิ่งเลยนะคะ ถ้ามีอะไรที่เธอรู้สึกไม่ดี เธอจะนิ่งกับความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเธอไปดึงอีกคนเข้ามาจริง ๆ ลูกดวง มันเหมือนแบบ เธอก็มีความมั่นอะว่า ฉันก็มีดีอะเออ ฉันก็มีดีนะ นะคะ เธอก็มีความมั่นอกมั่นใจของเธอ เธอก็ไปดึงอีกความสัมพันธ์หนึ่งเข้ามา ถามว่าคุณจะเลือกใคร เรามองว่าคุณยังไม่เลือกนะคะ จริงๆคุณ perfect โอเค คุณประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยค่ะ การเงินการงานนะคะ ทุกอย่างเลย ความมั่นคงนะคะ และจริง ๆ ความรักก็จะ perfect ด้วย แต่ว่าดันไปดึงอีกคนเข้ามาให้ระวังในเรื่องของศีลข้อ3นะคะ ในฝั่งของคุณ จริง ๆ คุณก็มั่นคงกับเขาคนนี้อะแต่มันก็มีคนใหม่เข้ามาในชีวิต แล้วมันเป็นช่วงที่คุณและเขาอะหันหลังให้กันพอดี คือเขาเรียกอะไรอะพลัดพรากจากลากันพอดี พลัดพรากคืออาจจะทำงานกันคนละที่อาจจะอยู่คนละประเทศอะไรเงี้ยก็ได้ คนละถิ่นฐาน อยู่คนละเขต แล้วคุณดันมีตัวเลือกเข้ามา คุณไปดึงอีกความสัมพันธ์หนึ่งเข้ามา ถามว่าคุณเลือกเขาไหมยังไงยังไง คุณก็เลือกเขาคนนี้แหละนะ แต่ว่า มันมี รักสามเศร้าเข้ามานะคะ อ่ะคุณเลือกใคร คุณจะเลือกคนใหม่เลยไหม ยังไงก็คุณคนเก่านะคะ ยังไงคุณก็จะ เลือกคนเก่าคนนี้แหละนะคะ แต่คุณก็ อาจจะโดนข้อกล่าวหาว่า นางสองใจได้ในช่วงนี้ใด ๆ ก็วางตัวดีๆนะคะ นะอ่ะทีนี้เรามาดู ข้อความในใจนะคะ ข้อความในใจของเขาคนนี้ถึงคุณนะคะมา โอเค ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้ของคุณก็น่าสงสารนะคะคำแรกของเขาเลยก็คือเขาอะยังไม่ได้รับคำตอบอะไรจากคุณทั้งนั้นเลยเนี่ยเขารอคำตอบอะไรบางอย่างจากคุณอะที่มันทรมานมากเขารู้สึกว่าเขารอคุณตอบแล้วมันนานแล้วเขาหน่วงเขาทรมานกับความสัมพันธ์นี้บอกเลยนะคะเขาบอกว่าเขาตกหลุมรักคุณมากเขาหลงไหลคุณมากเขาหลงรักคุณมากเขา in love กับคุณมากนะคะเขาชัวร์เลยว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะแบบชอบคุณหรือว่ารักคุณนะคะเขาว่าต้องการพื้นที่ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขามองว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยแล้วก็ไม่ลืมคุณเลยนะคะคนนี้เขามองว่าคุณมีคนอื่น There is someone else เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นใช่ไหมนะเขาอยากให้คุณเลือกเนื้อหาไปในแนวทางเดียวกันมากอะนะคะเขาอยากให้คุณเลือกเขารู้สึกว่าคุณน่าจะมีคนอื่นแล้วล่ะนะคะแล้วเขาก็อยากจะให้คุณเลือกเขาอยากให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณบางครั้งเนี่ยเขาก็สงสัยในตัวคุณอยู่นะคะถ้าคุณจะแค่สังเกตเห็นกันบ้างใช่นะคะเขาบอกว่าคุณผิดคุณทำให้เขารอจนเขาทรมานไปหมดแล้วเนี่ยเขาทุกข์เพราะรักเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษมากๆเลยนะแล้วเขาเนี่ยก็ฝันถึงคุณบ่อยๆค่ะมากๆเลยพอเขาทรมานใจแบบนี้เขาก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาและคุณเนี่ยเดี๋ยวลองไปคุยกับคนอื่นดูดีไหมเผื่อว่าจะได้รู้ว่าทั้งคู่ชอบกันจริงหรือเปล่านี่จักรวาลเริ่มจะจับแยกแล้วนะคะอาจจะนะตอนนี้ไม่ใช่เวลาเลยใช่ไหมที่จะต้องได้มาเจอกันเนี่ยใดๆก็ตามเขาขอให้คนคนนั้นนะมันเป็นคุณนะคะโอเคเรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วมันดีมากนะคะมันดีมากๆเลยขอแค่เชื่อใจกันมากกว่านี้แล้วก็จะมีบททดสอบนะคะของทั้งสองฝั่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดึงอีกความสัมพันธ์นะเข้ามานะคะทั้งคู่เลยนะเหมือนเป็นบททดสอบของจักรวาลที่นี้เดี๋ยวจะได้มาดูกันแล้วเราว่าจะผ่านไปได้ไหมแต่จริงๆทั้งคู่มี energy ของการเป็นคู่แท้นะคะที่จะได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเลย10เหรียญนะคะ10ถ้วยนะคะทั้งคู่ตื่นรู้คู่แท้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคู่กรรมได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะคะมีเดวิลด้วยนะคะใดๆก็ตามแต่ค่ะมองว่าคู่ของคุณคู่นี้ครบรถบอกเลยครบรถแต่ถ้าผ่านไปได้เป็นคู่แท้กันได้นะคะใดๆก็ตนเตือนตนดีกว่าเดี๋ยวจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาในฝั่งของคุณนะคะใดๆคุณโอเคแหละคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะแต่ใดๆก็ดูให้ดีๆนะคะเพราะว่านี่ก็คือบททดสอบจักรวาลโดยแท้จริงว่าคุณและเขาเนี่ยจะได้ไปต่อกันจริงๆไหมจะใช่แบบว่าจะเลือกกันทั้งคู่จริงๆไหมหรือว่าต่างฝ่ายต่างก็ไปดึงอีกความสัมพันธ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราเป็นกำลังใจให้คู่นี้มากเลยนะคะใดๆก็ สิ่งสำคัญคือ น่าจะเป็นฝั่งคุณด้วยที่หวั่นไหวว่า เมื่อมีคนใหม่เข้ามายังไงยังไงก็ดูดีๆนะคะ ดูดีๆนะเป็นกำลังใจมากๆค่ะใดๆไพ่สวย โดยรวมแล้วไพ่ของคุณกับเขาอะสวย สวยนะคะแต่ว่าอาจจะ มีปัญหาความไม่เข้าใจกัน นิดหน่อยนะคะแล้วก็ดันไปแก้ปัญหาโดยการดึงอีกคนนึงเข้ามานี้ระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะฝั่งคุณนั่นแหละนะ หากใครสนใจอยากจะเรียนไพ่นะคะ มีคำถามเมื่อไหร่ถามไพ่เองได้เลย ก็สามารถมาเรียนเทคนิคแล้วก็ความหมายนะคะจาก Sherbae ได้เลย ที่มีรีวิวว่าแม่นจุดประสงค์หลักของคลาสนี้คืออยากให้ทุกคนทายได้เองอ่านได้เองนะคะ แต่ปรากฏว่าก็มีผู้เรียนทำเป็นอาชีพแล้วด้วยนะคะ แล้วคือขยันมาก ชื่นชมนางมากนี่นะคะ รีวิวตรงนี้เลยนะคะ แบบเรียนออนไลน์ด้วยตัวเอง 100%นะ สนใจติดต่อทักเลยค่ะ